อืม คุณไม้เหรอคุณไม้เหรอ ฮัลโหล 大家好สวัสดีครับ Hi North Breaking my heart baby พี่ต้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ สิบสามเจอกันครับผม พี่โบ พี่โบนะฮะ เออ ทำไมหล่อจังเลยนะครับ นั่นสิ เป็นคำถามที่หาคำตอบไม่ได้ แต่ก็หล่อจริง นะฮะ หล่อตลอดเลยนะฮะ นะฮะ สุดยอดมากเลยครับ ชมตลอดเลยแหม เราก็ชมตลอดเลย สวัสดีครับ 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 เออ ทำไมสวย แน่นอนฮะ ผอมลงเยอะนะฮะ ฟิตเนสไปหนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะ ผอมเลยนะฮะ ฟิตเนสหนึ่งครั้งผอมเลยนะครับผม สุดยอดจริงๆนะครับ พลังพี่แม็กพี่เงินนะฮะ เข็นน้องๆให้ออกกำลังกายนะครับผม ตอนนี้ก็ You better think of me อ้าว Doesn't really care, so beat it. Just beat it. You better run, you better do what you can. Could be my command. Wanna be, and do what you can. Beat it.
อันนี้มันคือห้ามปะ
ไม่แน่ใจนะ Beat it. Beat it. มาหาไอ้มา อยู่ไหนครับไอ้ Strong, just fight. แบบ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 เท่านั้น เฮ้ย บีดีผมหายไปไหน อย่าทำอย่างนั้นนะ
มีคนโทรมา มีคนโทรมา
มันมีคนโทรมา
มีคนโทรมา
ทำอย่างไม่ได้นะครับไฮโซ คุณจะมาปิดบีดีผม
บอกพี่เต้ว่าโทรมาเวลาอื่นได้ไหม
กลางคันแบบนี้ไม่ได้
พี่เต้โทร
ไหนพี่เต้เหรอ
พี่เต
มา
มาเนี่ย้ ผมรับเอง
รับ รับไอเนี้ยเปิดเสียงอ่ะนะ
เสียงมันอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดลำโพง
ไลฟ์อยู่ด้วยนะ
ฮัลโหลครับ ผมผมเองนะครับ ที่เป็นไฮโซนะฮะ ไฮโซเปลี่ยนมือแล้วฮะ <laughs> พี่เต้อยู่ไหนพี่
เขาถามว่าน้องไปไหนบอกไปดินเนอร์กับแม่ค่ะ
อ่าอยู่อยู่อยู่นู่นเหรอ
ไปดินเนอร์กับแม่ค่ะ
อ่าคุยคุยกับไฮโซดีกว่าคุยกับผมไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
คุย แต่ว่าคุณได้ออกไลฟ์นะคุณเต้
เฮ้ยคุณจะปรึกษาอะไรผมตอนนี้ผมไลฟ์อยู่เนี่ยคุณรู้ไหม
มันอยู่ในไลฟ์นะ
แต่ว่าแต่ว่าเสียงพี่เต้ไม่ได้ออกไลฟ์ไง ไม่งั้นมันจะเซ็กซี่เกินไปอะดิ <laughs> เฮ้ยอย่า
โอ้ยโชว์เหนียวอ่ะ
<laughs> ทำดี
เพลงหาย
ๆอ่า
คุณเพ
แยกส่วนใช่ไหม
นอกจากดูลูกบาสแล้วต้องดูลูกเต้ด้วยเหรอ
เชื่อ เชื่อผมว่าแยกส่วนอ่ะ
เออก็มีเป็นแม่หลายคน
ดีกว่าเยอะพี่
แยกส่วนอะไรอีกอะ
อะไรนะอะไรนะ เฮ้ยคุณจะเปิดเองเลยเหรอ จริงปะเนี่ย จริงจังคุณจะไปฝึกเปิดแผ่นเลยเหรอ
ไม่แล้วทุกคนในไลฟ์อะอยากรู้หมดแล้วนะ
รอ
เออว่าคุยอะไรกัน
เฮ้ยพี่เอ้ยไม่ละอย่างนี้อย่างนี้พี่เปิดเป็นดีเจหรือว่าเปิดเป็นฟังเฉย
จะให้หนูไปเป็นดีเจเหรอ
ๆอ่า ก็คือถ้าเปิดเป็นฟังเฉยๆอ่ะ
เขาจะปรึกษาเธอ
ก็เปิดสมมุติว่าเบรกหนึ่งเปิดสักสามถึงห้าแผ่นสมมุตินะก็เออประมาณนั้นประมาณนั้นแผ่นหน้าหน้าละยี่สิบห้านาทีอ่ะพี่ตีไปสองหน้าก็
จะดีเจ ตลก
อืม
ค่ะ
หนู
โอ้ยโอ้ยอันอันอันนั้นมันก็มันต้องดีเจเปิดแผ่นนะพี่ ใช่ อ่า โอ้ยอันนั้นไม่ยากหรอกพี่เต้ผมสอนได้ชิวๆเลยอันนั้นอ่ะ
โทรมาได้จังหวะ
อ่า
โทรมาได้แบบถูกเวลาสุด
อ่าอุ้ยสบายเลยถ้าถ้าถ้าแบบนี้มีแนะนำเยอะเลยพี่เต้ อ่าฮะ เอางี้พี่เต้อยากใช้ turn ที่มีสีด้วยใช่ไหม หรือว่าหรือว่ายังไง แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงบอกไลน์
ๆคนในไลฟ์คนใน
บอกไลน์แป๊บนึงนะ
อ่า
คนในคนในไลฟ์บอกว่า
อะไรวะ
อ๋อเซตเหรอพี่ อืมจริงๆแล้ว <coughs> ผมว่า สิ่งที่เราเลือกใช้มากกว่ามันจะทำให้ทำให้เห็นว่าเราดูอิน อาจจะไม่ใช่สีผมว่า ถ้ามีเงินกับดำเหรอถ้ามีเงินกับดำผมเอาเงินเพราะว่าดูคลาสสิกกว่าพี่
อืม interior เหรอ
อ่า เอาเอาสีเงินมันจะดูคลาสสิกมันจะ
อะไรใหม่
อะไรใหม่
ดูวินเทจกว่าแต่ถ้าสมมุติเราเลือกดำอย่างเงี้ยมันพอมันถลอกมันดูเก่ามากกว่ามันไม่ได้ดูวินเทจอะพี่ เออถ้าเป็นเออสีเงินมันยังดูแบบอ่ะเป็นเงินเก่าเงี้ยมันวินเทจได้ไง เออถ้าก็ต้องดูว่าพี่เต้อยากได้ feel วินเทจหรือว่า feel ใหม่ถ้า feel ใหม่พี่ก็ต้องไปใช้สีดำแต่อาจจะต้องซื้อซื้อแบบสภาพดีๆหน่อย อืม อ่ะถ้าชอบวินเทจผมแทงไปเลยไม่ไม่เป็นสี สีเงินก็ต้องเป็นสีไม้อะไรเงี้ย อืม
ๆหิวข้าวอ่ะป้า
ก็ก็ต้องยี่ห้อนั้นแหละเพราะว่ามันอ่าถ้ามันมาตรฐานแล้วไม่แพงมากมันก็จะมันก็จะอยู่ในยี่ห้อนั้น ใช่
ปี
โอ้ยคุณโทรหาจานไฝเลยคุณโทรหาจานไฝเลยจานไฝเขาชีเสิร์ฟให้ เออจานไฝเขารู้หมดเออแอมลำโพงอะไรถามได้เลย
แต่รถติด
ใช่ consult จานไฟเลยพี่ชิวๆแล้วก็ถ้าอยากมาดูแผ่นอะไรเงี้ยมาหาผมได้เลยนะ
ไปสิบแล้ว
โทรมาได้เลยเสมอ
เดี๋ยวค่อยคุยค่ะพี่เต้
อืมได้ดีเจบาร์เดี๋ยวไปลงให้ <laughs> เดี๋ยวเอาแผ่นไปเปิดให้เดี๋ยวแผ่นเอาแผ่นแบบสมมติว่าแบบ special แผ่นที่บาร์ชอบห้าแผ่นอ่า
เออไป
คิดไม่แพงครับพี่เต้ปกติอีเวนต์ละสองหมื่นจะไปคิดพี่เต้แปดหมื่นแล้วกันนะ
แต่
เป็นแบบ เอาไปคิดพิเศษไงปะโถ
พี่น้องอ่ะพี่น้องกันอ่ะ พ่อลูกอ่ะ
อ๋อเป็นดีเจคนอื่นแล้วเหรอโอเคโอเคโอเค <laughs> เอาดีเจฝ้ายก่อนไหมดีเจฝ้ายหมื่นห้า
ดีเจไฮโซไง
มือขอวางก่อนได้ไหมล่ะเพลงไม่ทำงานเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้นี่ตอนนี้ตอนนี้ผมดีเจฝ้ายขอคุยกับพี่เต้ก่อนนะ
ไม่ใช่หนูจะ
เออ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพี่เต้พี่เต้จะเข้ามายังไงเดี๋ยวบอกแล้วกัน
วางแล้ว หนูจะวางก่อนเพราะว่า
ได้จ้าพี่เต้
อืม
ครับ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  ขอโทษนะท่านผู้ชมพอดี
พี่เต้พี่เต้เพลงหายแป๊บนึงนะ
รุ่นพี่ รุ่นพี่สุดหล่อโทรมานะครับผม
อืม
จะวิดีโอไหมล่ะพี่เต้
โทรมาปรึกษาพอดี นะฮะอ้าวอะไรเนี่ยกลับมาดีเจบาสเต็มเลยนะฮะ
อะไรเกิดบ้าง
โทษทีนะฮะทุกคนพอดี
เพลงหายดอก
พอดีสายเข้าฮะ โอ้ยแล้วข้างหลังมีเศรษฐีนะฮะดูสิอือหือ นี่โอ้
มันจะสวยเกินไปหน่อย
ย ก็คือถ้าแต่งหน้าก็สู้เลยนะ
เออ
เออแหมถ้าวันไหนไม่แต่งหน้านะ อย่านะอย่า
เออก็ตอนนั้นไงใน
ไม่
อย่า
นั้นอะที่บอกว่าแกเบอร์ฉันว่าฉันไม่ได้แต่งหน้า
แกเบอร์ฉันใช่
ไม่ใช
ทุก่คนคลิปบัสเด็กอ้วนนะครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนั้นแต่งแล้ว
อ๋ออ๋อแต่งแล้วนะ
อ๋อ
ได้แค่นั้น
อ๋อโอเคโอเคโอ้นี่ขนาดแต่งแล้วนั่นน่ะ
ลาล่าแบ้ มาทำมาขายของไม่ใช่หรอ
เออ
เอามาขายของนะ ไปไหนนะครับโอ้วันนี้ผมไปทำ
กินกินข้าวกับแม่มันเนี่ยแหละ
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับแล้ววันนี้ เป็นวันเกิดน้องไปฟงไปฝนด้วยนะฮะ
อุ้ย
เราก็จะไปกินข้าวโดยที่ไม่มี <laughs> แล้วก็เข้าวิดีโอ Happy birthday นะหนู
เธอ happy birthday ไป
กิน ข้าว
บ้าเรามีโทรไปแล้วเรามีโทรไปแล้วนะครับผม
ฝน
โทรไปหาน้องละ เออนะแวะมาหาเฉยก็ กะว่าจะแวะมาสักสิบนาทีพี่เต้ก็เอาไปแล้วแปดนาที
จริง
เหลือสองนาทีแล้วนะ
เหลือสองนาทีแล้วนะรู้ยัง อืมซุปเปอร์ซีรีส์เรื่องใหม่
ตลกพี่เต้อะ
อืม
อืมอืมอืมแล้วแล้วมีคน
อืม เนี่ย นะ
เอาเพลงหาย
แล้ว Beat It Beat It อยู่ไหนอะ
อยู่นี่
Beat It อะเออ ตึงตึงตึง Beat It Beat It ตึงตึงปั๊มปะดาว จักปั๊มปะดาวปั๊มปะ แม่ยาเหงาแหละ จักปั๊มปะดาวจักปั๊มปะดาวปั๊มปะดาว ว้าว ว้าว โซโล่กีตาร์ให้ดูไปไง
อาจารย์จ๋าชิดซ้ายแล้วเนาะเจอน้องโซโล่อะ
จานตาก็ต้องยอมจังหวะเนี้ย อืมปังปังปัง
เอาแบบสองชั่วโมงได้ไหม
ปังปัง
อืม
ปังปาดามปัง ปาดามปัง ปีดา ปีดา 嗯，在在在，你好可爱，谢谢，你也可爱哦。
อ่ะขายของไหม
เฮ้ยขายของอะไรอ่ะ
อ้าว
อันนี้มันไอจีโอ้ยไม่ไอจีร้านเสื้อผ้านี่
เสื้อใครสวยจัง
อ๋ออันนี้เขาจะออกชุด ชุดซุดด้วยนะ
สุดกีฬา
ออกชุดกีฬานะฮะ
สามสี
เฮ้ยนี่มันเขาออกชุดกีฬาโอ้ยนี่เขามีแก้วด้วยนี่
เออ
เออนะ
สงสัยต้องเปลี่ยนแก้วแล้วล่ะ
แต่แก้วนี้เก็บความเย็นนะ
เออเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องใช้ละเพราะว่า ทุกวันนี้ไม่ค่อยเก็บเลย
อากาศมันร้อน
ใช่เอาจริงนะใส่น้ำแข็งเนี่ย ปิดฝานี่คืออยู่ได้แบบหืม เป็นปีอ่ะ
คุณผู้ชมงงแล้วพูดถึงอะไร
อยู่ได้เป็นปีอ่ะทุกคน
อืม
แต่ก็ต้องหัดเติมน้ำแข็งเรื่อยๆนะฮะ
สามสิบเอ็ดใช่ไหมขายวันที่สามสิบเอ็ด
ใช่
เราจะอยู่ได้เป็นปีเลยนะฮะโอ้นี่มีเขามีแก้วสีชมเอ้ยไม่ใช่สีม่วง
สีม่วง สีม่วง
สีมงนะสีมงแล้วก็สีเขียว นี่ แก้วสีเขียวนะ แล้วก็มีชุดนะครับผม นี่
มาดูน้อง
โคตรเฟี้ยวจะเหมียวเงานะครับผมโคตรเฟี้ยวจะเหมียวเงา
มาดูโรง โรงงานกระดาษด้วยตัวเองโรงงานปริ้นไง
เกียมรอเรียงครับ photobook ใกล้แล้วนะฮะ
นี่วันนี้มาทำอะไรวะ
มาทำอะไร
มาดูโรงงาน
เฮ้ยดูโรงงาน
เออด้วยตนเองเลยนะ
เนี่ยตื่นเต้นปะ
เป็นเจ้าของไงก็เลยต้องมาดูนะ
ตื่นเต้นไหมทุกคน
เจ้าของโรงงาน
ทุกกระบวนการ
จะกระปึมปึมจะกระปึมปึม
น้องฝนเกิดวันเดียวกันเลย เจ้าสีม่วง พี่โซมา
สวัสดีจ้าพี่โซ สวัสดีจากประเทศไทยพี่โซสวัสดีคร
เพราะว่าเดี๋ยวัเวียดนามจะมีบาสแล้ว
บ
<laughs> แม็กกี้บาส
นี
และอีกแปดคนและพี่สวง
่ พี่ลูกปางพี่ลูกปาง
โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น
อยู่นี่ <laughs> คุณไม่ผม
หาโทรศัพท์
ไม่คุณเอาไม้ผมขายของแล้วคุณก็ลืม
ฉันก็ว่าอยู่ไหนวะโทรศัพท์ฉันอันแรกอยู่กับพี่เต้
<coughs> ไหน
คุยกับพี่เต้ไงฉันก็หาไปดิ
โคตรจะน่ารักเลย
โคตรจะน่ารักเลย แหมจะไปสู้พี่โซได้ไง
ไปละ
อยากน่ารักเหมือนพี่โซอะครับ อยากจูบุแบบพี่โซได้ไหมฮะ
อยากเท่
อยากเท่เหมือนใครฮะ
พี่สวง
<laughs> นั่นพี่สวงเหรอพี่สวง อันนี้พี่โซนะฮะ
อันนี้พี่โซ
โซเหรอ
ใช่พี่โซ
Happy Birthday ให้ชีย้อนหลังสิ
เอ้ยน้องลูกปางผม
ปีเกิดไป
happy birthday เขาไปแล้วนะฮะ ในเม้นต์น่ะ
ในบิน
แฟนมีเป็นนามพร้อมไหมก็พร้อมอยู่พี่โซว่างใช่ไหม
ไหวคู่เลย
พี่โซว่างงานใช่ไหม
ดูหัวเราะดิ คุณเฮ้
I don't want any
เสียงเริ่มกลับมาแล้วนะ
เสียงเริ่มกลับมาแล้ว
แต่รอให้รอ
โอ้ยเปลี่ยนเพลงได้ไหมไม่อยากฟังไมเคิลแจ็คสันเลย
คุณลุง อ๋อ
หน้ามัน
ไม่เราก็
จะร้องตามใช่ไหม
มันหน้ามันยู่ตลอดเอามานี้เออผมเปิดเพลง
เราจะลงไลฟ์ไง
อืมดูดิ เราไม่ลงเราจะอยู่ เออแล้วแต่อารมณ์
เลือกเอง
อันนี้เพลงอะไรซิตี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเอ้ย ซิตี้เนี่ยไว้ก่อนนะซิตี้
อะไรอ่ะไม่ฟัง
ร้องไปแล้วเหรอ
ไม่โปรโมทไม่โปรโมทไม่โปรโมท
อะไรวะ
โอ้ยอยากฟังอะไรซิตี้ซิตี้
อ่าซิตี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวว่ากันทีหลัง
สนุก
อยากฟังแบบ อะไรเดียว จอชเบนสัน
บ้าเหรอแกจะคิดว่าให้ฉันเข้าแบบนี้ได้ยัง
ฉันจะฟัง
เอา
ไง
เอ้ยก็อย่าตีกันครับ
เฮ้ยไม่ได้นะ
เราจะฟัง
คุณต้องมีน้ำใจให้ผมบ้าง
You want มันนงมะนาว how much
ชู
ไหนเอาเพลงมะนงมะนาวผมอะ
เจอไหมอ่ะ
เจอละ
โอ้ยรถ
ขอบคุณค่ะ เนี่ยมีน้ำใจแบบเนี้ย
You want มันนงมะนาว how much ไปไหนกันมาไปทำธุระไปทำงานกันนะมา
ไปโรงงานกระดาษ
โอ้ มาละ ดิซิตี้นะครับสำหรับดิซิตี้ตอนนี้กำลังวันนี้มี เอ่อรออีกสักนิดนึงได้ได้แน่นอนนะครับดิซิตี้เจอแน่นอน My life without you need me There was so B M G Do you know I know a little bit Just a little bit 可以中中文一点点，泰国也一点点ภาษาไทยนิดหน่อย แต่ภาษาเมืองแล้วแรดนะครับผมมาได้เลยเนอะ Trust me now to live without you
แล้วเรา
You want มันนงมันนาว how much อะไรอ่ะ
แล้วทำไมถึงมาฟัง เพลงงานแต่งป่ะเนี้ยอุ๊ย
เอ้ยนี่เพลง
ขอโทษ
ใช่ป่ะเพลงงานแต่งป่ะ
นี่เกือบหลับแต่กลับมาได้นะเมื่อกี้
โดนเบรกใส่ดัง มาก
You want มันนงมะนาว You want มันนงมะนาวนะครับผม ขอเมืองสักคำเอาคำว่าอย่างดีครับ
คำว่าเมือง
นี่ตลกเลยฮะนี่ตลกยังไฮโซ
คำว่าเมือง
คำว่าเมือง <laughs> ตลกเลยอันนี้ตลกจี้เลยจี้คำว่าคำอะไรนะคำว่าอะไรนะ
คำว่าเมือง
จี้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  อืมต้องเล่นกับเขาหน่อยนะพี่ไฮโซ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเหงาหน่อย
ฝ้ายเรื่องเนี้ยน่าดู
เรื่องอะไรอ่ะ
ความรักยังจะอ่าไปละ
เอาไปแล้วเหรอ
ฝ้ายไม่เห็นละ
เอาเหรอไม่เป็นไรเจสส่งมาให้ใหม่
ได้ได้
เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคน เพราะว่า
มากรุบกริบพอ
มาแบบ แวะแวะ โอ้ถ้าผมขับเองผมไม่ไม่ไลฟ์หรอกครับทุกคน Oh me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing gonna change my love for you.
นี่คือวอร์มเสียงรอเวียดนาม
You want มันนงมันนาวเอาไหม สักสามกีบ
เปรี้ยวขึ้นตาย
เอาไหม Nothing gonna change my love for you. You want มันนงมันนาวเอาก็
เอาก่อน
<laughs> เป็นเมืองด้วยเป็น
เออ
เป็นไง
อันนี้เป็นแบบ
Nothing gonna change my love for My love for you.
เวอร์ชัน เมือง
You wanna know by now how much I love you. Mm. Thank you, thank you. Nothing gonna change my love for you. จะเอามะนงมะนาวสามแก่นเอาก็ มีสามแก่นเลยเนอะ ลินดูลินดู Nothing gonna change You want มะนงมะนาว มะนาวเยอะมาเปลี่ยนเพลงเดี๋ยวมะนาวเยอะอันนี้ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนสักเพลงหนึ่งได้ไหมฮะแล้วเดี๋ยวจะลากันไปด้วย
ด้วยบทเพลงนั้น
เพลงอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องใช้เสียงเยอะ
ไม่จะใช้เสียง
อืม ด่าฟ้องหมอแล้ว
ไม่เป็นไรผมผมเป็นพวกกับหมอ
พูดด้วยกัน
If I had อันนี้เพลงเดิมนี่
เหมือนเจนิสบอกไงบอกว่าโอเคงั้น
เปลี่ยนหมอ
ถ้าไม่ดีขึ้นเปลี่ยนหมอ
อ่
ไม่ได้เรา
ไม่ได้ผิด
า
ไม่ผิด
ที่เราหมอผิด
ผิดที่หมอ
ผิดที่หมอนะ อืม เพลงอะไรดียูว่ามะนงมะนาว อ่าโอ้โห list เจอันนี้ก็ได้นี่เนี่ย
ไม่ไม่ใช่ดิฉันมา
ติ้งตุงติ้งตุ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 ง
ไม่มีน้ำ
For a while.
เอาน้ำพี่ดิ เอาน้ำเมื่อกี้พี่เท
อืมเดี๋ยวนะ ลืมไปว่าเมื่อเช้ามันมีแค่ครึ่งขวดที่ใส่
For a while, love was all we could do.
อันไหนก็ได้ป่ะ
We were young and we knew that it right.
อันไหนก็ได้ กินได้หมด อันที่ยังไม่เปิดอ่ะอันที่เปิดเรา
Oh,
อืม
ก็จิบเมื่อกี้
our love was true for a while.
เฮ้ยมีไอ้นี่นะ
Pay no mind to the past.
วิงแซบ
Every night, something right.
น้องปุ่นยูนิคอร์นนะ
Let's go. All the อืม Something happened along the way. Oh, yesterday was all we had. At all. After the love is gone, how could you leave me up? Not mistaken love. Oh, oh, after the love is gone, you could be right is wrong. เนี่ยไฮโซปิดเพลงผมเนี้ย เฮ้ย ใครมาเกิลข้ามใครเกิลข้ามอะไร ใครเกิลข้ามมาลองอะไรอ่ะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร สวัสดีครับพ่อ จะไปแล้วเนี่ยพ่อ พ่อมาผมจะไปแล้ว เมื่อไรพ่อมา ไฟจะไป นี่ ขนาดเผยยังเซ็กซี่นะครับเจ๊ฝ้าย What's right? Hey. เอาลิงมาไว้เบาะหลังทำไม
ใครอะ
เอ
ตัวตัวค่ะ ตัวตัวพี่
เออ ตัวตัวใส่นัวได้เลยนะฮะพ่อมาได้เลย ให้เวลาอีกสองนาทีไปละ Something happened along the way. Yesterday was all we had. Let's go, let's go. I know after the love's gone, how could you leave me up? And I mistake around. Oh, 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 after the love is gone, you can be right, is wrong. If I, oh, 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 after the love is gone, you should be right is wrong. Love is lost before. Oh, after the love is gone, you should be right is wrong. Love is all before. Oh, oh, นี่โซโล่ไปโซโล่ Yeah. ปามพร้อมกัน ฮัลโหล
มาห้องหนึ่งห้าเจ็ดค่ะ กระเป๋าพี่อยู่ไหน ไม่เป็นไรเอาอันนี้
เจเจขอเปลี่ยนเพลงได้ไหมแน่นอนครับ
เอากระเป๋า เอากระเป๋าให้พี่หน่อยเอากระเป๋าให้
ปิดแล้ว
เอาปิดเลยเหรอปิด
พี่หน่อย
อืม
เลยใช่ไหม
เอากระเป๋าให้พี่หน่อย
โถ่ทุกคน
ถึงแล้วอ่ะถึงแล้ว
อ่าอ่า Love X Love ก็ดีนะฮะ
แป๊บนึง
ตึงตึง
เอาหมดเลย
ได้แหละเอาหมดเลย
Remember นี่เสียงมันมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะทุกคน Remember
หนูเอาอันจ้ะ
Remember จริงๆด้วย
บายบาย หิวข้าว
ได้ จะไปแล้วนะทุกคน Yeah Oh remember ตั้งใจสอบนะครับสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ Bye day. จะไปแล้วจะไปแล้ว
ปิดเลย
ปิดเลยนี่เป็นไงปิดไล่ด้วยอ่ะ จะไปแล้วนะทุกคนให้เห็นแต่ร่องรอยฟิลเตอร์ นี่เป็นไง นี่ฟิลเตอร์โอ้ดูไม่ใช่เราเลยอ่ะ เออ จานครับจานเตรียมเลยได้เลยนะฮะ เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันเองนะฮะจาน จานเกียมได้เลยนะจาน Forever oh ooh. Yeah. Oh, yeah that ไปแล้วทุกคน แล้วเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้
เฮียบอกเห็นบาสไลฟ์เหมือนเธอเป็นวิญญาณเกาะหลังน้อง แรงมาก
<laughs> ใครอ่ะ
เฮียภู
โอ้โหสวัสดีครับ มาส่องเลย
บอกว่าเหมือนวิญญาณเกาะหลัง
ตอนเนี้ยผมมาเหมือนวิญญาณสุดๆเนี่ย ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายครับ
หิวเข้า
กินข้าวแล้ว
กินข้าวกังเนอหิวแล้วนี่ตัวอะไรวะนี่ ดูดิเจ๊ ผมมันหมีนี่แบบ
มี
หมีในความมืดอ่ะ
ไหนวะ
นี่
อ๋อ
เหมือนหมีอะไรสักอย่าง
เออเพิ่งว่ามันมี
มีอะไร
เนี่ยดูดิ
อันนี้ไง
เหมือนที่
หมีเนี่ย
ที่มาร์กตาปะเนี่ย
เออ feel แบบมาร์กตา
อืม โอเค
ดีละมาร์กให้หน่อยเถอะ มันจะได้สดชื่นนะฮะไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้มาไลฟ์อีกให้หายคิดถึงนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย อ่ะ เปิดไฟให้ดูหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวไปกินคงกินข้าวกันนะครับ เพราะว่าผมคงผมหิวแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกงเจอกันใหม่ในโอกาส
นงโอกาสหน้า
โอกาสนงโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนงวันนี้สวัสดงสวัสดีลาไปกงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ